ครับสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านวันนี้ผมพีนะวันนี้เรามาเล่นเกมเอ่อ นารุโตะนะ ซึ่งคลิปนี้นะจะคือเป็นเกมนารุโตะนะ โอเค ซึ่งผมจะคลิปแรกผมจะมารีวิวซูซาโนะของใครนะ มีใครกันบ้าง อันดับแรกนะคนแรกนะซาสึเกะเห็นไหมถ้าโจมตีก็ประมาณนี้ ดู skill ดิคาถาบังเพลิง คาถาเชิญงู คาถาสายฟ้า แล้วตอนนี้มันเปลี่ยนร่างเออเป็นซูซาโนะได้ไหมได้ครับ เพียงแค่เรากดลูกตรงลูกศรตรงเนี้ย ที่มันวงกลมอ่ะ เออ แล้วเราก็ชาร์จชาร์จไป เห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนอย่างนี้ skill แรกด้วย skill สองล่ะ skill สามล่ะ เป็นยังไง เราสามารถชาร์จได้เลยนะ แล้วสามารถใช้ ulti ได้ เอ้ย ใช้คาถาคาถาได้เห็นไหม ประมาณนี้ ตัวต่อไปนะ เป็นใครไปไม่ได้นอกจากคาคาชินะ เนี่ย อาจารย์กู ดูท่าโจมตีธรรมดานะ ก็จะประมาณนี้ ไปชาร์จก่อน ดู skill แรกก่อน คือ อ๋อ คือแบบ แบบชาร์จหินเหรอ อย่างเงี้ย แล้วก็ คือ นี่ก็มังกรน้ำ อันนี้คือ คิวไวคิด ไม่รู้นะ ตัวนี้จะเปลี่ยนร่างได้ไหม ถ้าเปลี่ยนได้นี่มันน่า น่า จะโอ๊ย เปลี่ยนไม่ได้เว้ย น่าจะเปลี่ยนไม่ได้นะ โอเค เพราะในเกมนี้ผมไม่แน่ใจว่าคาคาชิเปลี่ยนได้ไหมหรือคาคาชิเปลี่ยนไม่ได้ เพราะผมก็เคยเล่นนะ แต่จำไม่ได้แล้ว อุ้ย เป็นไง นี่ เอาชิรามะมาสู้กันเลย ต่อไปเป็นใครหน้าไหนเราก็ต้อง เออ มาดาระนะ เออ ดู skill แรกกันดีกว่านะครับผม ประมาณนี้มาดูท่าโจมตีด้วย เออ เออ รั่ว skill สองแล้วคาถาพังเพลิงทุกคน ดีละอ๋อ คือจะประมาณนี้เลย ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้ คลิปต่อไปผมจะบอกไว้ก่อนนะว่าผมรีวิว เออ คือซาโนโอนะ เอ้ย รีวิวครั้งนี้นะ ขอไปในเสียงรบกวนด้วยนะ พอดีฝนตกนะผม นะ จับผม ช้ารอไว้เลย skill แรกคาถาบังเพลิงนะก็ skill สองก็คาถาบังเพลิงขึ้นไป แค่กระโดดเนี่ยนะ เออ แล้วต่อไปก็ซูซาโนโอของเขาเนี่ยแหละ ชื่ออะไรวะ ชิซุยเหรอ ไม่ใช่ชิซุยนี่แหละ โอ้ย ต่อไปไล่เรียงกันมาเลย ไปเป็นอีทาจินะครับ ชาร์จ อืมเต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  เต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  เอ้ยดู skill แรกนี่ไงเป็นไง ต่อไปละไม่เห็นมีอะไรแค่เป็นนิกาเหรอ ทุกคนรอก่อน ผมลืมชาร์จ skill skill แรกคือคาถาบังเพลิง skill สองโอไม่มีอะไรมาก อืมตัวต่อไปเหรออืมอืม น่าจะเป็น อืม อืมหมด โอเคเป็นซาสึเกะร่างต่อไปนะ นายดูก่อนข้ามตัวอะไรปะ น่าจะซูซาโนะในเกมนี้มีน้อยมากเลย ต่อไปนะเป็นซาสึเกะร่างตัวโตนะ ผมไม่แน่ใจตัวอะไรใช้ซูซาโนะอีกนะ โอเค โอเค นะครับผมก็แคปซาสึเกะคืนแค่ มาในภาคตอนโตด้วยละกันนะ อืม คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะ อืม รอนี้หายก่อนแล้วมันจะโจมตีแบบนี้ เราต้องดูร่างธรรมดาก่อนด้วย แต่ก่อนนั้นผมทำบูระห่ำเลย เออแล้วทุกคนอย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับผมจะ เออมีอะไรให้ทุกคนสู้เออจะให้ทุกคนดูนะครับจะเป็นการสู้กันท้ายคลิปนะครับอย่าเพิ่งปิดล่ะ นะ อืม เตอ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  โอเค skill แรกอืมสายฟ้า skill สอง skill สามอืมเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นเพนหกวิถีไปละ ตอนนี้ซาสึเกะโค้ง ซาสึเกะ โอ้ไปแล้วไปเลยจะไม่กลับมาจะโอจีทำไมมันอินชา มาฝนก็เริ่มหายแล้วนะบ่ายสองเนี่ยมาตกเห็นไหมคือคือซาสึเอ่อร่างเอ่อซูซาโนะร่างนี้จะเป็นงี้นะ ก็ใช่แล้วครับ ตอนจบผมจะมาสู้กันก็คือรุ่นที่หนึ่งปะทะรุ่นที่ เฮ้ยมาดาราปะทะรุ่นที่หนึ่งนะครับผมมาสู้กันเลย เตอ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  แล้วผมก็มารีวิวในอีกพักในอีกคลิปหนึ่งนะ อืม ตืดตืดตืด มาดิมาดิ วันพีเหรอ กระถาบังเพลิงมากระถาบังเพลิงเป็นไงเป็นไงเป็นไง เออเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมาเว้ย มาดิ มา มา มาดูกันว่าใครจะชนะนะพี่น้องชาว คือมันดาราโหดจริงนะผมบอกไว้เลย เออเออไม่น่าจะแพ้รุ่นที่หนึ่งก็ได้ อืม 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 มาเออหืม จึบ จึบ จึบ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 อืม ตาย มา มาดาระถึงร่างของฉันนี่แน่ฟัน ฟัน ฟัน คนดูอ๋อชนะขาดลอย โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์นะครับผม กด subscribe กดแชร์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ
เอ๊ะ
ฮะ
มึงดูนอนหลับนี่
เออ ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ แล้วผมจะทำแบบรวมถ้าทุกตัวเนี่ย
เปิดหน้าต่างริมนู้นได้แล้วมั้งให้มันสว่างลูก
ผม ผมจะรีวิวพวกที่เหลือด้วยนะ โอเค แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า